สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอเรื่อง เก้า เคล็ดลับอาหารต้านมะเร็ง จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ โรคมะเร็งอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด ถ้าเราไม่อยากเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง เราต้องทานอาหารให้ถูกประเภท และเลี่ยงอาหารให้ถูกชนิด ซึ่งทำได้ไม่ยาก มีดังต่อไปนี้นะคะ เคล็ดลับข้อแรกก็คือ กินผักหลากสีทุกวันนะคะ สีสันของผักนอกจากจะดูสวยงามแล้ว ผักแต่ละสีแต่ละชนิดยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย และให้คุณค่าที่แตกต่างกันนะคะ การรับประทานผักให้หลากหลายหรือรับประทานให้ครบทั้งห้าสี จะมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพค่ะ มาดูตัวอย่างของผักและสารสีต่างๆนะคะ สารสีแดงได้แก่มะเขือเทศ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าไลโคปีน ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งปอดนะคะ สารสีเหลืองหรือสีส้มได้แก่ ฟักทอง แครอท มีสารต้านอนุมูลอิสระแคโรทีนอยด์ อุดมไปด้วยวิตามินที่สามารถต้านการเกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ สารสีเขียวได้แก่คะน้า บรอกโคลี อุดมไปด้วยวิตามินซี รวมไปถึงผักบุ้ง กวางตุ้ง ตำลึง ที่มีวิตามินเอและพิกเมนต์คลอโรฟิลล์นะคะ สารสีม่วงได้แก่กะหล่ำสีม่วง ชมพู่มะเหมี่ยว สีม่วงในดอกอัญชัน พืชผักสีม่วงเหล่านี้ มีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งนะคะ และสารสีขาวได้แก่มะเขือเปราะ ผักกาดขาว ดอกแค โดยเฉพาะยอดแค มีสารเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งมีคุณสมบัติในการกำจัดสารอนุมูลอิสระค่ะ สอง การทานผลไม้เป็นประจำ ในผลไม้ประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย รวมทั้งยังมีเส้นใยอาหารที่ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ ประโยชน์ของผลไม้ ส้มมีวิตามิน เอ และ ซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งนะคะ สับปะรดมีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนและแมงกานีสที่ช่วยป้องกันอันตรายจากอนุมูลอิสระ และยังมีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ มะละกอ มีวิตามิน เอ บี และ ซี ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติค่ะ มะม่วง มีวิตามิน เอ และ ซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการป้องกันมะเร็ง อีกทั้งยังแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยนะคะ สาม ควรเน้นอาหารธัญพืชและเส้นใย ธัญพืชเต็มเมล็ด คือธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือขัดสีน้อยที่สุด ทำให้มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เช่น วิตามิน แร่ธาตุ ไฟโตนิวเทรียน เส้นใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ตัวอย่างของธัญพืชเต็มเมล็ดได้แก่ ข้าวกล้อง ข้าวสาลี ข้าวโพด ลูกเดือย นอกจากนี้ใยอาหารในธัญพืชยังทำหน้าที่สำคัญในการพาสารต่างๆที่เป็นโทษต่อร่างกาย ซึ่งเกาะติดบริเวณลำไส้ ให้ขับถ่ายออกไป จึงมีส่วนสำคัญในการลดความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งในทางเดินอาหาร และมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ คุณค่าทางอาหารของธัญพืช ข้าวกล้องให้พลังงานแก่ร่างกาย มีเส้นใยอาหาร ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา ปากนกกระจอก ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ และช่วยป้องกันโรคโลหิตจางนะคะ ลูกเดือยมีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน เอ โพแทสเซียม และใยอาหาร ช่วยแก้เหน็บชา แก้ร้อนใน บำรุงไต ปอด และกระเพาะอาหารค่ะ ถั่วชนิดต่างๆ เช่นถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วแดง มีสารอาหารโปรตีนและเส้นใยอาหาร ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ สี่ ควรเติมเครื่องเทศเพื่อเสริมรสชาติอาหารนะคะ เครื่องเทศหมายถึงส่วนต่างๆของพืช ที่นำมาเป็นเครื่องปรุงรสอาหาร หรือเพื่อให้อาหารมีกลิ่นหอม สารประกอบอินทรีย์ที่เป็นกลิ่นหอมของเครื่องเทศ มาจากส่วนที่เป็นน้ำมันและน้ำมันหอมระเหย ส่วนรสชาติที่เผ็ดร้อน มาจากส่วนที่เป็นยางนะคะ เครื่องเทศประกอบไปด้วยสารหลายชนิด เช่น แป้ง น้ำตาล แร่ธาตุ วิตามิน และสารประกอบอื่นๆ ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง รวมถึงกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้นะคะ คุณประโยชน์จากเครื่องเทศ พริก มีสารที่ช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญในร่างกาย และลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งนะคะ ขมิ้นมีสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล ทำให้ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ กระเทียมมีสารที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง และขิงช่วยในการดูดซึมและช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ห้า เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ เครื่องดื่มจากธรรมชาติมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยแก้กระหายทำให้ร่างกายสดชื่น เครื่องดื่มนี้สามารถเตรียมจากส่วนต่างๆของพืชได้ เช่น ใบ ผล เมล็ด ราก เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นชาเขียว มีสารที่มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดเซลล์มะเร็ง การดื่มชาเขียวให้ได้ประโยชน์เต็มที่ ควรดื่มทันทีหลังชงชาเสร็จ เนื่องจากหากทิ้งไว้ชาเขียวจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ ทำให้เสียคุณค่าไป นอกจากชาเขียวแล้ว ยังมีน้ำผักและผลไม้ รวมถึงสมุนไพรอีกหลายชนิด ที่นิยมนำมาทำเป็นเครื่องดื่มกันอย่างแพร่หลาย เช่น น้ำแครอท น้ำดอกอัญชัน น้ำขิง น้ำส้ม น้ำเสาวรส เป็นต้นนะคะ หก ควรปรุงอาหารให้ถูกวิธี วิธีการปรุงอาหารที่ถูกต้องมีความสำคัญมากนะคะ ได้แก่ ไม่ปิ้งย่างอาหารประเภทเนื้อสัตว์จนไหม้เกรียม การปิ้งย่างรมควัน เนื้อสัตว์จนไหม้เกรียม จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง การนำอาหารทำให้สุก โดยไมโครเวฟก่อนนำไปปิ้งย่าง และการนำส่วนที่ไหม้เกรียมทิ้งก่อนการรับประทาน จะช่วยลดสารพิษดังกล่าวได้นะคะ ไม่รับประทานอาหารแบบสุกๆดิบๆ โดยเฉพาะปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด การรับประทานอาหารแบบสุกๆดิบๆ อาจทำให้เกิดการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ และเกิดอาการอักเสบเรื้อรัง ส่งผลให้เป็นมะเร็งได้ ดังนั้นจึงควรปรุงอาหารเหล่านี้ให้สุกก่อนการรับประทาน เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนะคะ ไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำหลายๆ ครั้ง น้ำมันที่ผ่านการทอดซ้ำนานเกินไป จะมีคุณค่าทางโภชนาการลดลง และทำให้เพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรค จึงควรหลีกเลี่ยงไม่รับประทานอาหารทอดจากร้านค้า ที่ใช้น้ำมันที่มีกลิ่นเหม็นหืน สีดำคล้ำ หรือมีฟองมากนะคะ เจ็ด ควรหลีกหนีอาหารไขมัน ไขมันในอาหารพบได้ทั้งในพืชและในสัตว์ โดยมีส่วนประกอบที่สำคัญคือ กรดไขมันซึ่งสามารถแบ่งประเภทของกรดไขมันได้ดังนี้นะคะ กรดไขมันอิ่มตัว พบมากในอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์ และน้ำมันที่ได้จากพืชบางชนิดเช่น เนย ไขมันสัตว์ กะทิ น้ำมันมะพร้าว และน้ำมันปาล์ม หากร่างกายได้รับกรดไขมันอิ่มตัวในปริมาณมากเกินจำเป็น จะทำให้เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจค่ะ กรดไขมันไม่อิ่มตัว พบในน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกคำฝอย น้ำมันดอกทานตะวันและปลา เช่น ปลาซาดีน ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาจาระเม็ด เป็นต้น การบริโภคกรดไขมันชนิดนี้ จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลตัวร้ายในเลือด และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนะคะ แปด ควรลดการบริโภคเนื้อแดง เนื้อสัตว์สีแดงเช่น เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ เป็นอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง การบริโภคเนื้อสัตว์สีแดงเป็นประจำ อาจทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้และทวารหนัก มะเร็งเต้านมและโรคอ้วน จึงควรจำกัดการรับประทานเนื้อดังกล่าว ให้เหลือเพียงสัปดาห์ละ ห้าร้อย กรัม เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งนะคะ การรับประทานปลาเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เนื่องจากปลาเป็นอาหารที่มีอาหารโปรตีนสูง และยังเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย มีปริมาณไขมันน้อย นอกจากนี้ในปลาทะเลน้ำลึกยังพบว่ามีกรดไขมันที่เรียกว่าโอเมก้าสาม ซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยการทำงานของสมอง ตับ และระบบประสาท เกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนรู้อีกด้วยนะคะ และเคล็ดลับข้อสุดท้ายก็คือ ควรลดเกลือแกงและอาหารหมักดองลงนะคะ เกลือแกง เกลือสมุทร และเกลือสินเธาว์ เป็นของคู่ครัวเรือน ซึ่งใช้ปรุงอาหารเพื่อให้มีรสเค็ม แต่สิ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอก็คือ ร่างกายควรได้รับโซเดียมไม่เกินวันละ หก กรัมต่อวันนะคะ โซเดียมมีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการต่างๆในร่างกาย แต่หากได้รับในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะเป็นโทษต่อร่างกายได้เช่นกันนะคะ พบมากในเนื้อเค็ม ปลาเค็ม ปลาร้า ผักดอง และผลไม้ดอง เป็นต้น ดังนั้นจึงควรลดการรับประทานอาหารประเภทหมักดอง หรืออาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูป โดยเฉพาะที่มีการถนอมอาหาร หรือปรุงสีด้วยดินประสิว เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก ผลไม้ หรือสมุนไพรชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ